ข้อความจากคนที่เงียบหายไป สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นแบบ random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะมีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่ชาวมีนขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นโดดเด่นคือชาวธาตุไฟและชาวธาตุลมนะคะ เราไปดูกันก่อนว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ คนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ ตอนนี้เอามองว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างคิดมาก คิดหนักนะคะ หรือว่ารอการตกผลึก รอการตื่นรู้อะไรบางอย่างอยู่นะคะ แฮงแมนมันคือคนที่แบบ ต้องอดทนกับสถานการณ์ รอการตื่นรู้ รอการตกผลึก หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นเป็นความรู้สึกที่เหมือนติดอ่าติดอยู่กับสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ แฮงแมนนะคะ ที่เอ่อเขาอาจจะยังออกมาไม่ได้ในตอนนี้นะคะ ซึ่งออมว่าเขาอาจจะอยู่ในลักษณะของความรับผิดชอบอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะเอ่อตอนนี้เขารู้สึกเบื่อเซ็งมากเลยกับความรับผิดชอบที่เยอะแยะมากมาย ถ้าเขาเป็นคน เป็นนางแบก เป็นนายแบก ก็คือแบบฉันก็เบื่อเหมือนกัน ฉันก็เซ็งเหมือนกันที่ฉันต้องมานั่งเป็นนายแบกนางแบกแบบนี้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งเขาอาจจะมีความรับผิดชอบอะไรล้นมือหรือเยอะแยะ โดยที่เขาเองก็ค่อนข้างที่จะเบื่อเซ็งเรื่องความรักก็ได้นะอาจจะเหม็นเบื่อความรักช่วงนี้ มีแต่เรื่องมาให้รับผิดชอบเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็เลยออกแนวแบบหงุดหงิดรำคาญใจหน่อยช่วงนี้นะคะ เอะอะอะไรก็กู เอะอะอะไรก็กูอย่างเงี้ยสมมตินะเอะอะอะไรก็กู เอะอะอะไรก็กูอย่างเงี้ยอะไรอะไรก็กูอะไรก็ฉันนะคะ นะถ้ากรณีเขาเป็นนางแบกนายแบกนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อตัวเขาเองอยู่ในหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่มากมายเหลือเกินงานเยอะอะไรก็ได้ ก็เลยส่งผลกับอารมณ์นะคะ เช่นกลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายขี้หงุดหงิดหน่อยช่วงนี้นะคะ ก็อ๋อถ้าใครมาเยอะกับเขาใครมาจุกจิกกับเขาใครมาจีบเขาเนี่ยอาจจะผิดจังหวะสำหรับเขาก็ได้นะคะ อ่าก็ก็ก็แสดงว่าค่อนข้างที่จะ อยู่ในอารมณ์ของคนที่กำลังมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะ ซึ่งนะคะ สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบนั้นนะออมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสิ่งใหม่ก็ได้ เขากำลังเพิ่งเริ่มต้นที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือเปล่า นะเพิ่งได้รับงานใหม่ เพิ่งมีวิชาอะไรใหม่ ๆ เหมือนกับเป็นคนที่กำลังศึกษาเรียนรู้นะคะกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่กับสิ่งใหม่ ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ ๆ ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของสังคมก็ได้ค่ะนะคะเอ่อสังคม ที่เขาไปปาร์ตี้ hang out drink ดื่มด้วยนะคะ หรือว่าเป็นสังคมในที่เรียนในที่ทำงาน นะคะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้เป็นคนคุยได้ไหมก็เป็นไปได้ แต่มันตก Hanged Man อะนะ นั่นมันแปลว่า คนคุยที่เขามีมันน่าจะเป็นสไตล์เพื่อนนะคะเออเป็นสไตล์เพื่อนเพราะว่าไพ่ขึ้นชัดเจนว่า เอาว่าตัวเขาเอง ไม่ไม่ไม่ใช่คนพร้อมที่จะมีความรักยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกอะไรใครขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์นั้นน่ะ มันเป็นความรับผิดชอบของเขาบางอย่างหรือเปล่าเช่นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือเพื่อนร่วมกลุ่มสังคมที่ต้องรับผิดชอบอะไรร่วมกันไหมไงนะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยมีความปรารถนานะคะเอ่อในในในคนคุยคนนั้นน่ะนะคะก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นความปรารถนาเอ่อแล้วก็เป็นความหงุดหงิด ในลักษณะของสถานการณ์มันไม่ได้อย่างใจนะคะมันมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับคนคุยนะคะหรือว่าเอ่อมันเป็นสถานการณ์ที่เขา อยากจะใจร้อนอะไรบางอย่างก็ได้นะกับคนคุยคนนั้นอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะใจร้อนอยากจะเร่งรีบนะคะหรือหึงหวงก็ได้นะคะหึงหวงก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เป็นไปได้ไงว่า เอ่อสถานการณ์ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาเผชิญอยู่นั้นเนี่ย อาจจะโอเคมีความปรารถนามีความต้องการในความสัมพันธ์นั้นแต่ว่ามันเหมือนมันดำเนินไปในสไตล์เพื่อนนะคะเอ่อมันอาจจะเป็น third party ก็ได้นะมันก็เลยทำให้เขาดูอารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนะคะอาจจะแบบบางทีก็มีเรื่องให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะอันนี้คือในเคสที่คุณอาจจะพอรู้เราๆนะว่าเขาคงจะเอ่อมีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนเอ่อห้อยหัวตรงเตงนะรักเราสองสามคนหรือเป็น feel เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะกำลังเรียนรู้คบหาดูใจกันหรือว่าเป็นเพื่อนในที่ทำงานเพื่อนในชั้นเรียนหรืออะไรก็ได้นะเพื่อนที่ผ่านการปาร์ตี้ hang out drink ดื่มอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องของความรักอะออมว่าเขายังไม่ได้พร้อมเนาะ นะที่จะมีใครอาจจะแบบกำลังเรียนรู้กลุ่มเพื่อนใหม่ๆอยู่ในกลุ่มสังคมอะไรบางอย่างหรือว่าเขามีกลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะถ้าเกิดว่า กลุ่มตรงนั้นไม่ใช่กลุ่มใหม่นะคะกรณีที่สมมุติว่าเขาเนี่ยโอเคยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรัก หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่ความรับผิดชอบเยอะแยะงานเยอะงานยุ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่หรือจะเป็นงานที่มีอยู่แล้วนะคะหรือว่าเป็นเป็นอะไรก็ตามที่เข้ามาเขาจำเป็นต้องไปเรียนรู้ไปศึกษาอะไรตรงนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าความเอ่อไม่ว่านะคะสิ่งที่เขาเจอตรงนั้นเนี่ย มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอ้ยมันเป็นกลุ่มนะคะที่จะใหม่หรือเก่าเนี่ยออมมองว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับกับกลุ่มคนน่ะนะ นะคะอันนี้คืออมตีคลุมไปเลยแล้วกันนะไม่ว่าไม่ว่ากลุ่มที่เขาอยู่ณตรงนั้นนะคะมันจะเป็นกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่อาจจะแบบ เขาต้องไปปฏิสัมพันธ์เนาะนะคะอ่ากับกับกับกลุ่มสังคมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถามว่าคนที่เงียบไปจากชาวธาตุไฟตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง อยู่ในระหว่างการเริ่มต้นเรียนรู้ นะคะหรือการมีสังคมบางอย่างของของของเขาอะนะคะโดยที่ เขาออกแนว ติดอยู่กับตรงนั้นนะคะติดอยู่กับตรงนั้นเพราะ เอ่อมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะหรือมันเป็นความต้องการที่เขาต้องต้องต้องไปในเส้นทางตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยนะ อืมอันนี้คือ คนที่เงียบไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างน่าจะประมาณนี้นะคะอืม เนาะก็อาจจะมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหงุดหงิดรำคาญใจหรือว่ามีเรื่องให้ต้องอดทน นะคะหรือติดติดกับสถานการณ์ตรงนั้นอยู่พอสมควรเลยนะ อืมทีนี้เรามาดูหน่อยว่าเอ๊ะ แล้วเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะช่วงที่เงียบๆกันไปอ่ะเออช่วงที่แบบคนที่เงียบหายไปคนนั้นเขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ ออมมีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะจากไพ่อ่ะ นะคะเคยคุยอะไรกันเคยปรึกษากัน นะคะหรือเคยทำอะไรด้วยกันก็ได้เนาะมันก็ทำให้เขาคิดถึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าตัวคุณเองเนี้ยเคย take care ดูแลกันแน่นอนเขาก็คิดถึงละนะคะที่พวกเราเคย take care ดูแลกันนะคะหรือพวกคุณเคยทำมาค้าขายด้วยกันหรืออะไรก็ตามเคย support กันหรืออะไรเงี้ย เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะนะคะยังคิดถึงอยู่เพียงแต่ว่า มันติดต่อไม่ได้หรือเปล่าอ่าสมมติมันมันมันเขายุ่งจนไม่สามารถที่จะมานั่งคุยอะไรกับคุณได้มากนักนะคะหรือตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ต้องการพูดคุยอะไรในตอนนี้เท่าไหร่ นะคะเพราะเขามีความกังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่าดูจากไพ่แล้วเขาคิดถึงคุณก็จริง แต่ว่ามันก็มีประเด็นเช่นกันนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขากังวลเนี่ยคือคิดถึงคุณผูกพันก็จริงอะนะคิดถึงลึกซึ้งเลยด้วยซ้ำไปเนี่ยนะแต่ว่า มันมีพลังงานในเชิงสมมุติว่า มันมีเรื่อง การเงินการทองหรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไม่ลงตัวก็ได้ไงทำให้เขารู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันนะคะเช่นการเอาเงินมาคืนการเป็นหนี้เป็นสิน การที่จะต้องแบบ คอย support คอยเอาใจอะไรตรงนี้คือเขาอาจจะยังไม่พร้อมเนาะเออที่ที่จะแบบ ทำในตอนนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้อะไรเงี้ยก็ก็กังวลว่าเออถ้าเกิดว่า กลับมาสมมตินะคะกลับมาแล้ว มันต้องแบบมานั่ง take care ดูแลอะไรกันต้องต้องนั่งเอาอกเอาใจอะไรกันเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมก็ได้ไงนะคะ อืมแล้วยิ่งถ้าเกิดมันมีการปันใจเช่น ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุไฟกับคนคนนี้มีการปันใจเขาก็กังวลในการที่จะกลับเข้ามาไงอ่ามันเลยมีความ เหมือนกับ แอนตี้ต่อต้านหรือมีความไม่พร้อมหรือว่า ยังยังไม่ชอบใจสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะเออก็เลยมองว่าอาจจะยังไม่ได้อยาก take action อะไรมากยังไม่ได้อยากที่จะพูดอะไรเยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือกรณีถ้าไม่ได้บล็อกกันเพราะจากไพ่ยังไม่มีการบล็อกเกิดขึ้นนะคะ เนาะแต่คิดถึงไหมใช่คิดถึงนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ข้อความนะคะข้อความจากคนที่เงียบหายไปเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเปิดให้สองสำรับนะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้เสริมเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น พุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่มีแน่นอนนะคะ แต่ผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรม หรือตามตามตามบุญตามตามบุญกุศลของเราอะนะคะว่าเป็นสายขาวไม่ใช่ดำไม่ใช่ดำกับเทา มันก็เลยไม่สามารถที่จะเฮ้ยแบบจุดแล้วมันจะมี อะไรนะผลลัพธ์วินิสมาลาอะไรเงี้ยแต่ว่ามีคนเห็นผลชัดเจนเปรี้ยงปร้างอยู่เหมือนกันแสดงว่าอาจจะบุญถึงหรือบุญกรรมสัมพันธ์ยังดีกับคู่กรณีอะไรเงี้ยก็ลองขอดูรีวิวหลังบ้านแล้วกันเนาะใครสนใจก็ลองดูรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะจุดยี่สิบแปดกันยายนสองพันยี่สิบห้ากรุณาติดต่อมาก่อนเพราะอาจารย์ต้องปั้นเนาะต้องทำเทียนนะคะจะได้รู้ว่าต้องทำเท่าไหร่นะคะก็ติดต่อมาเข้ามาแล้วกันนะคะหลังบ้านเนาะ อ่ะโอเค ข้อความจากคนที่เงียบหายไปค่ะ ข้อความจากคนที่เงียบหายไปนะชาวธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างเนี่ย เขาบอกว่าเขาต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะขยับสถานะ อืมการที่ความสัมพันธ์นี้จะยก step ยกระดับขึ้นไปอีกชั้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ย นะคะเขาต้องใช้ความกล้าหาญ นะมันก็ไม่รู้ว่าเขากังวลอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ เขาต้องการความมั่นคงปลอดภัยถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ ไม่สามารถทำให้เขารู้สึกมั่นคงได้ไม่ไม่สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยได้เขาอาจจะยังลังเลก็ได้นะเออ เขาบอกว่าความสวยความหล่อของเขาต้องการการดูแล take care ถ้าเกิดชาวธาตุไฟคุณไม่ค่อยดูแล take care เขา อาจจะทำให้เขาไม่กล้าในการขยับ ขยับสถานะกับคุณอ่ะอืมหรือไม่กล้าที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นได้ได้ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องการความมั่นคงปลอดภัยมากๆเลยนะ อืมต้องดูซิว่าคุณจะดูแล take care เขาได้ได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณดูแล take care เขาได้ไม่ค่อยดีขาดตกบกพร่องหรือว่าเอ่อทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย เขาอาจจะไม่ค่อยกล้าทำอะไรมากนักในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เขาต้องการความมั่นใจและการการยอมรับจากคุณด้วยว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบเนี้ย เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่อ่ะเออเขาต้องการความมั่นคงปลอดภัยอ่ะ คุณจะให้ความมั่นใจกับเขาได้ไหมล่ะว่าจะมั่นคงว่าจะปลอดภัยนะคะว่าจะดูแลเขาได้อะไรเงี้ย อ่าเขาอยากให้คุณยอมรับเขาได้และอาจอยากให้คุณยอมรับเขาได้ในจุดที่เขายังไม่ค่อยกล้าขยับ step ก้าวต่อไปขยับสถานะอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเขากังวลอะไรอะไรอะไรเงี้ยนะคะอืม เขารอใครบางคนที่สำคัญกับเขามากๆเนาะเอาไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเป็นใครเนาะแต่มีการรอนะรอสถานการณ์ที่สำคัญนะคะรอใครบางคนที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการเห็นเป็นรูปธรรมนะ ต้องการความโรแมนติกที่เป็นรูปธรรมอ่าการดินเนอร์ใต้แสงเทียนเอ่อการให้ดอกมงดอกไม้ของขวัญของฝาก หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่แบบให้มันเห็นเป็นรูปธรรมหน่อยนะคะ ว่าความสัมพันธ์มันมันเฮ้ยมันโรแมนติกหรือเปล่ามันมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะอืมดูอ่ะเขาแบบดูจากไพ่เหมือนเป็นคนชอบอะไรที่ดูแบบหวานหวานอบอุ่นเนาะเออชอบความหวานหวานอบอุ่นอบอุ่น ชอบความมั่นใจอยากเห็นคนที่เรารักเนี่ย ภูมิใจมั่นใจในตัวเขาหรือว่าให้ความมั่นใจกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะอืมเขาบอกว่าบางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมาเราคิดถึงคุณด้วยนะคะ อาจจะตื่นกลางดึกหรือว่าตื่นลืมตาปิ้งมาเออคิดถึงชาวธาตุไฟอย่างเงี้ยเนาะเขาหวังว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะอืมเป็นเรื่องที่เขาต้องการหรือเปล่าเนาะอ่านะอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าการดูแล take care การให้ความมั่นคงปลอดภัยการที่จะยอมรับเขาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเขาบอกเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะเออสาเหตุที่เขาไม่ค่อยกล้าอะไรเยอะเพราะว่าคุณไปแสดงออกในเชิงตีตัวออกห่างหรือคุณจะทิ้งเขาหรือเปล่าหรือคุณไปแสดงอาการไม่ค่อยดูแลไม่ไม่แคร์เขาก็ได้เนาะเขาบอกเขาอยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งแสดงว่าเป็นไปได้ไหมว่าชาวธาตุไฟเคยดูแลเขาดีปะเคยดูแล take care เขาดีไหมอาจจะเคยมี moment ดีๆระหว่างกันที่เขาอยากกลับไปรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อยากจะบอกว่าเขาก็มีสติอ่านะคะมีสติรู้ตัวตัวเองดีนะคะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าคุณจะทิ้งเขาไปค่ะเออนะเขาเลยไม่ค่อยกล้าทำอะไรมากเนาะเอาว่านะนะคะก็ประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์เข้ามานะสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรายละเอียดใต้คลิปวันนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบาย